วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังครับเป็นคลิปจากนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนท่านหนึ่งที่เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยแล้วบังเอิญไปเจอภาพที่ทำให้เธอถึงกับต้องหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายพร้อมกับตั้งคำถามตัวโตๆเลยว่าทำไมนักเรียนไทยถึงทำแบบนี้ ภาพที่เธอเห็นก็คือการยืนต่อคิวครับแต่ไม่ใช่การต่อคิวซื้อขนมหรือต่อคิวเข้าห้างนะครับแต่มันคือการต่อคิวเพื่อกลับบ้านที่เป็นระเบียบจนชาวต่างชาติหลายคนถึงกับต้องอึ้งและคอมเมนต์จากชาวต่างชาติก็เข้ามาชื่นชมเด็กไทยกันยกใหญ่เลยครับเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วชาวต่างชาติจะคิดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูคอมเมนต์นะครับ เรื่องราวมันเริ่มจากคุณชาวมินนะครับสาวชาวจีนที่มาเที่ยวกรุงเทพนี่แหละครับเธอได้โพสต์คลิปวิดีโอลงใน TikTok เป็นบรรยากาศช่วงเลิกเรียนบนฟุตบาทริมถนนเส้นหนึ่งในคลิปนะครับเราจะเห็นกลุ่มนักเรียนไทยจำนวนมากเลยครับยืนเรียงแถวตอนลึกยาวเหยียดตามแนวกำแพงทุกคนยืนกันเงียบๆเป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับจนเธอพูดกับกล้องด้วยความสงสัยว่าทุกคนพวกคุณต้องนึกไม่ออกแน่ๆว่านักเรียนไทยเหล่านี้เขากำลังยืนเข้าแถวรออะไรกัน ถ้าเราเป็นชาวต่างชาติมาเห็นแถวยาวขนาดนี้ก็คงคิดว่ารอซื้อขนมร้านดังหรือรอศิลปินดาราหรือเปล่านะแต่พอคุณเชามินเดินพาเราไล่ตามแถวไปเรื่อยๆจนถึงหัวแถวคำตอบที่เฉลยออกมาทำให้เธอถึงกับอุทานลั่นเลยครับเพราะสิ่งที่น้องๆนักเรียนเขารออยู่ก็คือวินมอเตอร์ไซค์นั่นเองครับจังหวะนี้สาวจีนเจ้าของคลิปนะครับถึงกับพูดออกมาด้วยความทึ่งเลยว่าเด็กนักเรียนพวกนี้กำลังยืนต่อแถวรอขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นกันไปทีละคนแบบ one by one เลยฉันนึกไม่ถึงเลยจริงๆว่าจะเป็นภาพแบบนี้ เธอประทับใจมากครับที่เห็นทุกคนเคารพกติกาไม่มีใครวิ่งกรูเข้าไปลุมที่รถหรือพยายามแย่งกันขึ้นก่อนพอถึงคิวใครคนนั้นก็ขึ้นรถออกไปทีละคันทีละคันอย่างลื่นไหลจนเธอต้องทิ้งท้ายคลิปด้วยคำถามถึงคนไทยว่า เพื่อนๆคนไทยช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าเรื่องแบบนี้มันมีการจัดการยังไงทำไมถึงเป็นระเบียบขนาดนี้ ฟังแล้วก็อดยิ้มแก้มปริไม่ได้นะครับถ้าให้ผมตอบคำถามของเธอนะครับจริงๆแล้วคำตอบมันอาจไม่ได้อยู่ที่กฎระเบียบที่เขียนแปะไว้บนป้ายหรอกครับแต่มันคือกฎทางสังคมหรือความเคยชินที่ฝังอยู่ในใจของเรามานานแล้วครับวัฒนธรรมการต่อคิวของบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะการรอรถสาธารณะไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส รถตู้วินมอเตอร์ไซค์มันกลายเป็นกฎที่มองไม่เห็นไปแล้วครับเรายึดหลักใครมาก่อนได้ก่อนเป็นสำคัญครับคนไทยเรามีความเกรงใจเป็นพื้นฐานเราจะรู้สึกละอายใจถ้าต้องไปแซงคิวใครหรือถ้าใครคิดจะแซงคิวสังคมรอบข้างก็จะส่งสายตากดดันทันทีจริงไหมครับ มันเลยเกิดความเป็นระเบียบขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ต่อให้ไม่มีเชือกกั้น ไม่มีใครมาคุม ไม่มีตำรวจมายืนเป่านกหวีด พอเราเห็นคนข้างหน้ายืนรออยู่ เราก็จะเดินไปต่อท้ายโดยอัตโนมัติ ซึ่งการเข้าคิวรอวินมอเตอร์ไซค์แบบนี้ นอกจากจะแสดงถึงวินัยแล้ว ยังช่วยไม่ให้กีดขวางทางเดินเท้าของคนอื่นด้วยครับ สำหรับพวกเราอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาที่ทำกันทุกวันจนชินนะครับ แต่สำหรับสายตาคนนอกที่มองเข้ามา นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ภาคประชาชนที่น่ารักและทรงพลังมากจริงๆครับ คราวนี้นะครับ เราลองไปดูคอมเมนต์และความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ รวมไปถึงชาวไทยที่เข้าไปช่วยอธิบายในคลิปนี้กันบ้างดีกว่าครับ ว่าพวกเขาจะรู้สึกทึ่งและมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง เริ่มกันที่เจ้าของคลิปนะครับ คุณชาวมินยังมีความสงสัยอยู่ครับ เลยมาตั้งคำถามเพิ่มเติมในคอมเมนต์ว่า นี่คือมอเตอร์ไซค์ของโรงเรียนหรือเปล่านะ จากนั้นนะครับก็มีชาวเน็ตใจดีเข้าไปตอบคอมเมนต์ไขข้อข้องใจให้เธอว่า ไม่ใช่ นี่คือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือวินมอเตอร์ไซค์ มีคนไทยเข้าไปช่วยคอมเมนต์อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ให้เธอเข้าใจวัฒนธรรมนี้ด้วยครับ เขาบอกไว้ว่า เรามีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างสาธารณะ จริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นเป็นต้นแบบให้เราในเรื่องการเข้าคิว รับบริการต่างๆ ซึ่งเราใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สิบ ปี กว่าจะสร้างวัฒนธรรมการเข้าคิวแบบนี้ให้เกิดขึ้นได้ คนไทยอีกคนหนึ่งก็เข้ามาช่วยเสริมข้อมูลให้น่าสนใจขึ้นไปอีกครับ เขาบอกไว้ว่ามันคือรูปแบบหนึ่งของการขนส่งสาธารณะ คุณจะเห็นคนใส่เสื้อกั๊กสีส้มๆแบบนี้แทบทุกซอยในกรุงเทพเลย มันเกิดขึ้นเพราะความต้องการที่สูงมาก เนื่องจากการจราจรที่ติดขัด คนไทยเราเลยต่อคิวขึ้นมอเตอร์ไซค์กันโดยอัตโนมัติ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อธิบายถึงเหตุผลที่น้องๆนักเรียนเลือกใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ครับ เขาบอกไว้ว่ามอเตอร์ไซค์นั้นเร็วกว่ารถเมล์มาก และสะดวกกว่าสำหรับกรุงเทพที่รถติดเป็นประจำ นักเรียนคงจะคิดเหมือนกัน ก็เลยมายืนต่อแถวยาวเหยียดกันแบบนี้ มาดูคอมเมนต์จากชาวจีนท่านนี้บ้างครับ เขาพิมพ์สั้นๆ เขาบอกไว้ว่า คนไทยมีอารยธรรมจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชมไปถึงเรื่องการอบรมสั่งสอนเลยครับ เขาบอกไว้ว่า นี่แสดงให้เห็นถึงการอบรมสั่งสอนที่ดี ทั้งจากที่บ้านและที่โรงเรียน เด็กไทยมีมารยาททางสังคมที่น่าชื่นชมมาก คอมเมนต์นี้นะครับ พูดถึงเรื่องความปลอดภัย เขาบอกไว้ว่า การเข้าคิวแบบทีละคนแบบนี้ ปลอดภัยกว่าการวิ่งกูเข้าไปที่รถมาก เป็นวิธีการจัดการที่ดีมากจริงๆ คนต่อมานะครับ สงสัยเรื่องค่าบริการ เขาบอกไว้ว่า ฉันอยากรู้จังว่าค่าโดยสารแพงไหม แต่ดูจากการที่มีเด็กนักเรียนใช้บริการเยอะขนาดนี้ ราคาน่าจะสมเหตุสมผลและเข้าถึงง่าย คอมเมนต์นี้นะครับ ประทับใจความเรียบง่ายครับ เขาบอกไว้ว่า ไม่ต้องมีเทคโนโลยีที่ซับซ้อน ไม่ต้องมีแอปพลิเคชันจองคิว แต่ทุกคนเคารพสิทธิ์ของคนอื่น ทุกอย่างก็ราบรื่นสุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ อยากให้ประเทศตัวเองเป็นแบบนี้บ้าง เขาบอกไว้ว่า ฉันหวังว่าวัยรุ่นในประเทศของฉันจะมีความอดทน และมีระเบียบวินัยแบบนี้บ้างจัง คอมเมนต์นี้นะครับพูดถึงชุดนักเรียนไทยครับเขาบอกไว้ว่านอกจากระเบียบแถวที่สวยงามแล้วชุดนักเรียนของพวกเขาก็ดูเรียบร้อยและน่ารักมากด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับมองว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้นักท่องเที่ยวเลยเขาบอกไว้ว่าเวลานักท่องเที่ยวเห็นคนท้องถิ่นทำแบบนี้พวกเขาก็จะทำตามมันเป็นการสร้างมาตรฐานที่ดีให้กับสังคมโดยรวม คอมเมนต์นี้นะครับพูดถึงความเชื่อใจกันในสังคมครับเขาบอกไว้ว่าการต่อแถวได้ยาวขนาดนี้โดยไม่มีใครแซงมันสะท้อนว่าพวกเขามีความเชื่อใจซึ่งกันและกันว่าทุกคนจะได้รับการบริการอย่างยุติธรรม คอมเมนต์ต่อมาก็ชื่นชมวินมอเตอร์ไซค์ด้วยครับเขาบอกไว้ว่าคนขับมอเตอร์ไซค์เองก็ดูมีระเบียบรับผู้โดยสารทีละคนไม่มีการจอดซ้อนคันวุ่นวายเป็นระบบที่ดีทั้งผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการเลย คอมเมนต์ต่อมาพูดถึงเสน่ห์ของเมืองไทยครับเขาบอกไว้ว่าฉันเคยไปเมืองไทยและเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆมันเป็นหนึ่งในเสน่ห์ที่ทำให้ฉันรักประเทศไทยคนไทยน่ารักและมีน้ำใจเสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับพูดถึงความเป็นระเบียบท่ามกลางความวุ่นวายครับเขาบอกไว้ว่า กรุงเทพอาจจะรถติดและดูวุ่นวายแต่บนทางเท้ากลับมีระเบียบวินัยที่สวยงามซ่อนอยู่น่าประทับใจ คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านถัดมานะครับเขาบอกไว้ว่าพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละคือสิ่งที่สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศได้มากกว่าโฆษณาชวนเชื่อซะอีก และคอมเมนต์สุดท้ายครับท่านนี้บอกไว้ว่าโลกของเราต้องการความเคารพซึ่งกันและกันแบบนี้แหละขอบคุณน้องๆนักเรียนไทยที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้โลกได้เห็นนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อวินัยของเด็กไทยเราฟังแล้วก็รู้สึกภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่และคุณครูของน้องๆทุกคนเลยนะครับครั้งหน้านะครับถ้าใครไปยืนต่อแถวรอรถที่ไหนให้รู้ไว้เลยนะครับว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆของเราคือสิ่งที่กำลังสร้างความประทับใจและชื่อเสียงให้กับประเทศเราอยู่นะครับเหมือนกับที่น้องๆนักเรียนในคลิปนี้ทำไว้นั่นเองครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องดูคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆและคอมเมนต์น่าสนใจแบบนี้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ